อ่ะยังไงยังไงอ้าวก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับกระเทยไม่เคยขาดทุนคุณพี่ วันนี้อยู่กับเกมนี้เลยค่ะมาจองเวย์2นะเกมไพ่นกกระจงนกกระจอกมีมังกรตัวใหญ่อยู่ตรงนี้เลยอ่ะวันนี้มันจะเป็นยังไงเราไปเริ่มกันเลยค่ะ นะไปเริ่มมากับเงินทุน 2,600 นะไป
可以看到你的牌了哦。
เริ่มต้นด้วย bet 50เทอร์โบไปเลยค่ะอ่ะหมุนลองสนามก่อนเลิศมาอยู่ มาอยู่อ่ะ อ่ะยังไง
二条。
มาให้หน่อยเถอะ อ่ะ auto ไปเลยค่ะ50หมุน50หมุนไปเลย
东园一点红。
เอาวันนี้เราก็อยู่กันที่เดิมนะคะคุณพี่เมกาขีดเกม .cc เนาะ
二条。
ปิดมันไปเลยอ่ะเล่นตามกลุ่ม Lucky All Time เหมือนเดิมนะคะกลุ่ม
五条。
Lucky All Time นะกลุ่มมหัศจรรย์กลุ่มอภินิหาร
八万。
แบบเลิศแบบสับ จริงคุณพี่ อ่ะ อ่ะ เลิกนะคะเฮ้ยมาไหมมีไหม ไม่มีเลย มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงกันสิฮะเขาบอกว่าเกมนี้มันเลิศเลอเปอร์เซอร์ขนาดไหน
二条。
อ่ะเริ่มละเริ่มละ
二条。
เริ่มละดึงทุนไปละค่ะ นะ มันยังไงเนี่ยมันยังไงเนี่ยฮะ ไหนดูซิอ่ะกลับมาซิอ่ะอ๋อโอเคกลับมาโอเคปกติขึ้นนะ ดิฉันขอเลื่อนหน้าดิฉันลงมาก่อนนะคะทุกคนค่ะ
五条。
อยู่ตรงนี้ดีไหมอยู่ตรงนี้แหละจริง อ่ะ อ่ะ วายมาเลยค่ะ3ตัวเอาไปซิหมดกระดานไปเลย เลิศอยู่นะ มันได้อยู่นะนี่ มันได้อยู่นะนี่ มันเจอแหกข้อมูลเลย
五条。
เป็นไดนี่เป็นไดนี่ เป็นแต่ไดน้ำเพลินบอพี่น้อง จะว่าซอยมาข่อยเบิงนะนี่ อ๋อคุณพี่ค่ะคุณพี่ค่ะอย่าให้หนูเสียเลยค่ะวันนี้เพิ่งเสียหวยไปเนาะ ซื้อหวยก็บ่ถูก มันหวังน้ำสลอนนี่ล่ะเอาไม่สิได้น้ำเพลินบอเบิงดู
八万。
นี่แน่นี่แน่เสิร์ฟเหรอ
二条。
นี่แน่ มาค่ะ มาค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ ขอลด bet ก่อนเดี๋ยวไปไม่รอดนะ bet 30กับ30หมุน33เขาว่าเฮง
东园一点红。
33เขาว่า ไปอีกจ้ะ2ขีดไปเลย
二条。东园一点红。
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
五条。
มาทีละครึ่งกระดานมาทีละหมดกระดานเอาไปสิ มันจะไม่ได้ได้ยังไงคุณพี่750 750กับ bet 30 บาทอ่ะ ไปอีกค่ะ หมุนไปอีกค่ะ อ่ะมันยังไง มันยังไงสิ มันยังไงสิวันเนี้ย เออ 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 นะ อ๋ออ๋ออ๋ออะไรติดฟันดิฉัน คุณคะอะไรติดฟันดิฉันคะคุณ อ๋อ มาสิ มาสิ เออ ไหนมาจองเว มาจองเวมันเป็นยังไง เขาบอกว่ามันเลิศนะ เออ ดิฉันเล่นมาหลายรอบมันก็เลิศจริงอ่ะ มาดูวันนี้ มาดูวันนี้กันเลย ว้าว ว้าวเริ่มจะไปไม่รอดนะ เริ่มจะไปไม่รอดนะ
快点吧，
แต่ขอสู้ก่อน
等的花都谢了。
ออโต้อีก50ขอสู้ก่อน
东园一点红。
ขอสู้ก่อนได้ไหม โอ้ เกมนี้น่าจะมีซื้อ free spin เนาะ เนาะพี่เนาะ เนาะคุณผู้ชมเนาะ น่าจะมีเนาะ โอ้ดิฉันหมุนจนลายตาคุณค่ะ โอ้ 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 โอ้ตาย ตายแล้ว ตายแล้ว ค่ะ ค้างอีกแล้วค่ะ จบ เลิก ปิดไปเลย ไม่อยากเห็นหน้า กระเทย เออ โมโห โมโหเลย อะ เอาเริ่มแล้วนะ เริ่มแล้วนะ อู้ อ่ะ มึงยังไง อีมาจองมึงยังไง อีมังกรมึงยังไง โหวาย2ตัวไม่ให้หนูได้ไงเนี่ยพี่ มึงยังไง เงินกูเหลือ ทุนกูเหลือแค่นี้มึงยังไง มึงหยุดค่ะ แม่งกูสาบค่ะ เออ เริ่มละ กลับมาละ กลับมาละ กลับมาแล้ว กลับมาแล้วจ้า กลับมาแล้วจ้า 2ขีดไปเลยจ้า 2ขีดไปเลยจ้า มาอีกไหม มาอีกไหม ไม่มา 6 7 8 พี่ อ่ะ หน้ากลับมาสิคะ อ่ะ กลับมาละ เฮ้ย ไปไปมามา งงไม่ไหว อ่ะ อ่ะ โอ้โห โอ้โห คุณคะ คุณขา
东园一点红。
คุณคะ คุณขา อย่านะคะ อย่านะคะ อย่านะ อย่านะ bet 30ไม่ขึ้นเลยค่ะ bet 30ไม่ได้เลยค่ะ โอ้ย อีพวกนี้มันไม่ชอบ bet น้อย เจอ bet ขู่นะ เจอขู่นะจ๊ะ อ่ะ อ่ะ เว้ย พี่ ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ยอ้าวมึงลงมาค่ะมึงลงมาค่ะ จบเจ้าไม่เราหรือเลยเข้าฟรีเกมไปเลยจ้าจุกๆยั่วๆอ่ะเริ่มเลยอย่ารอช้า มา นี่แน่มังกรบินผ่าน มังกรบินผ่านเลิศ มาอีก มาอีกมันเลิศอีกไหม อีกไหมเลิศ มึงมาเลยมึงมาเลย นึกว่าจะได้แบบฟรีในฟรีนะ6 7 8เลขสวยงามคุณ อ่ะมังกรบินผ่านอีกแล้ว ยุบยิบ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 พี่น้อง นี่แน่นี่แน่ มาเลยอ่ะจุดอ่ะไวต่อไปเลยค่ะ ไปต่อเลยค่ะ กลับมาที่ 2,000 แล้วนะทุกคนนะเริ่มจะ comeback แล้วนะ จากที่แบบใจตุ้มๆต่อมๆเมื่อกี้เริ่มกลับมาแล้วนะคะ ไม่เล็กจะไว้2ตัวเนาะไม่ได้ได้ไงก่อน2ตัวต่อค่ะไปอีกเลิศ มันเลิศเท่านั้นจริงพี่เลิศไม่ไหว ยังไงยาย่า ยาย่าจากไหนอีกโอ้ย ยังไงยาย่า มังกรชื่อยาย่าค่ะตั้งให้เมื่อกี้เนาะ918 บาทค่ะ โหลุ้นไม่ไหวนะลุ้นไม่ไหวนะอีก5ครั้งนะจะลงไหมนะ ยังได้อยู่ ได้กำไรแล้วนะได้กำไรแล้วนะมา 3,000 แล้วนะ ขนาดเบ็ด30นะทุกคน มันก็ได้อยู่ เบ็ด30มันก็ได้อยู่ค่ะ
东园一点红。
เลิศ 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 จบแบบสวยงาม ด้วย 2,106 บาท 2,106 อ่ะไปต่อจ้ะ หมุนไปก่อน หมุนไปก่อน เพิ่มเบ็ดไหมเพิ่มไหม ยังไง เพิ่มไปเลยค่ะ เพิ่มไปเลย110หมุน ยังไงสิ เล่นเบ็ดน้อยแล้วมันแบบไม่ไปหน้ามาหลังไง จะได้ก็ไม่ได้เนาะ มา หวังสู้เอ้ยเอาอีกไป นี่แน่ลงมาสิ scatter scatter ลงมาอ้าว ย่อ อ่ะ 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 อ่ะนี่แน่อยู่ด้วยความหวังจะสู้ก่อนจ้ะ อ่ะยังไงอีกไปอีกค่ะ bet 110หมุนอีกมันต้องได้เหรอวะ นะ มันต้องได้เหรอวะ เฮ้ย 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 มึงผัวจะด่าเด้อ พี่ผัวหนูจะด่าค่ะนี่แน่นี่แน่เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ผัวจะด่าค่ะให้หนูเหอะ นี่แน่มาละมาเลย มาอีกเลยได้ไหมได้ไหมไหลได้ไหม เหมือนจะไม่ได้ไม่ได้อุ้ย1,600ค่ะ1,600เด้อนี่เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาละ เริ่มมาละ bet 100มันเอาเรื่องอยู่นะ มันเอาเรื่องนะ
东园一点红。
อ่ะ ยังไง นี่ ถ้าเป็นคนดูหนูแนะนำให้เลิกก่อนนะคะได้กำไรเราต้องเลิกนะคะ
五条，
แต่หนูแบบอยากลุ้นอีกอ่ะ bet 200มันจะได้ไหม
二条，
ต่อไปเลยนี่แน่มาอีก นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่3,000ตอนนี้5,000ละอ่ะ ขออีกนิดนึง ขออีกนิดนึง ขออีกนิดได้ไหม เฮ้ย
五条，
เฮ้ย มันต้องได้แหละ
东园五条红，
นี่แน่ นี่แน่ ขออีกได้ไหมฮะ อีกนิดพี่
五条，
ขอฟรีเกม ได้หรือเปล่า อ่ะ ยังไง
五条，
มันเริ่มแล้วค่ะทุกคนค่ะ
二条，
เอาสัว เศร้าบอ เอาเศร้าบอ เศร้าบอพี่น้อง เป็นยังคือเป็นไปหน้าแต่นี่กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว เศร้าบอ อ่ะขออีกนิดหนึ่งลง มีวายขนาดนี้ลงค่ะอ้าย โอ้ยโอ้ยคอยละหนหวยอันนี้เอาหนีในอีฮากูซูนละล่ะเอา
东园一点红。
ลงบ่นี่อีกเบิ่งดู อีกเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดูนี่แน่ แน่ แน่ แน่
二条，
พี่น้องพี่น้อง พี่น้องคอยว่าคอยต้องเศร้า มันไปหนาได้นี่มันสิเบิดโตได้สาว มันจะหมดตัวนะสาวหล่อนอย่ามั่นขนาดนั้นพอค่ะหยุด
五条。
ไปต่อบอพี่น้องเฮ้ยจังใดแต่ผัวคอยสิดาดิคันมันเบิด โอ้โอ้จังใดนี่เห็นจังใดนี่เอา
朋友，让我吃一个嘛。
กระเทยเลยขาดทุนติบันนี้ ให้ดูเป็นความบันเทิงนะคะทุกคนอย่าทำตามนะคะได้แล้วต้องเลิกนะอีมาจองเวนเนี่ย เริ่มไม่มานะ ไม่กล้าไปต่อเลยนะคะทุกคนค่ะ อ่ะ โอ้โห ไปเลยค่ะ 5,000 ดิฉันเหลือ 1,200 คุณ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะเพราะโดนสูบไปไม่ไหวละโอ้ย